เอาละครับ สวัสดีเพื่อนที่รักนะครับ วันนี้มีอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Sunflower Land ก่อนในคลิปนี้ ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาแล้วสำหรับเกมฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ แต่มีเงื่อนไขในการถอน ก็วันนี้จะพาเพื่อนมาอัปเดตในเรื่องของการถอนกันนะครับ ก็เป็นในเรื่องของการหาเหรียญซันเฟอร์แล้วก็เป็นการถอนนะ ก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะไปอัพ land ตัวของไอแลนด์แล้วนะครับ ก็เหลืออีกแค่ 2 แปลงนะ ก็จะได้ไป land ทะเลทรายนะครับ แล้วก็จะได้ปลดล็อกในเรื่องของแปลงปลูกอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่มีให้ครับมีให้ทำนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นตอนนี้เนาะแต่ถ้าตามจริงเนี่ยไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ผมอัพอีก2 land เสร็จใช่ไหมแล้วผมก็ฟาร์มทองนะครับฟาร์มพวกแร่พวกเนี้ยขาย และก็น่าจะจบแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวตอนเนี้ยนะครับวัวกับไก่เนี่ยเพื่อนๆนะครับเลี่ยงไปก่อนนะอย่าเพิ่งเล่น ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็เลี่ยงๆไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมก็อาจจะ ถ้าดูแล้วมันขาดทุนน่ะน่าจะพอแล้วน่าจะพักนะครับ ก็ตามที่มีคนบอกนะครับใน live stream ว่า สองอันเนี้ยนะครับมันขาดทุนเพราะว่ามันมีป่วยมีอะไรด้วยนะครับ ก็อาจจะขายทิ้งแล้วก็เก็บนะครับ วิธีการเก็บก็กดตรงนี้แล้วก็เก็บไว้นะแล้วก็รอตัว patch นะครับ หรือว่าตัวการอัปเดตให้ราคามันแพงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามันไม่คุ้มค่านะครับในเรื่องของเราใช้ทรัพยากรนะครับ ไม่ว่าเป็นข้าวโพดแล้วก็ตัวของข้าวมาแปรรูป แล้วก็ให้วัวกินแล้ววัวมันกินเยอะนะครับ ทั้งวัวทั้งไก่เลยแม่งกินเยอะ แดกเก่งชิบหาย <laughs> ขอหยาบสักนิดนึงนะครับ แม่งขาดทุนน่ะ ผมลองคำนวณดูแล้ว <coughs> ไม่ขาดทุนก็กำไรน้อยมากครับอ่ะโอเคนะครับ ก็ในเรื่องของตัวไข่เนี่ยเพื่อนๆ ถ้าสังเกตดีๆ ราคามันเหมือนจะขึ้นนะ ราคาขึ้นนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยไข่มันต้องแพงกว่านี้นะครับ ถ้าไข่มันขึ้นมา 0.1 0.2 อ่ะ มันน่าจะคุ้มค่าในเรื่องของการ craft อยู่ แต่ถ้าถามวางแผนได้ไหมก็วางแผนได้นะ ในรูปแบบการที่เราปลูกในเรื่องของตัวข้าวนะครับ นี่ตัวข้าวตรงนี้เลยเราสามารถปลูกได้ อ่ะตามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อ่ะทีนี้นะครับในเรื่องของการที่เราจะได้เหรียญซันเฟอร์นะครับ มันจะมี 2 ทางก็คือการส่งออเดอร์นะครับ ออเดอร์จะอยู่ตรงนี้นะตามเลเวลเลยเพื่อจะปลดล็อกเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีบอร์ด 40 ที่โผล่ออกมาด้วยตรงนี้นะครับผมได้คำนวณมาหมดแล้วนะครับ ไม่คุ้มนะครับในการส่ง เพราะว่าค่า cost อ่ะ อย่างเราจะผลิตไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ค่า cost แค่ในการผลิตเนี่ยก็เกิน 1.5 ที่เราได้แล้วนะครับ ก็ทางที่ดีเอาทรัพยากรไปขาย แต่ก่อนมาเล่นได้เพราะว่าซันเฟอร์มันถูกนะครับ แล้วก็ของในตลาดมันถูกมากนะครับ พอของในตลาดมันถูกอ่ะมันเลยเอามาส่งตรงเนี้ยมันเลยคุ้ม แต่ตอนนี้มันไม่คุ้มแล้วอ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขายของกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะขายเป็นตัวของเหรียญ Gemstone นะครับ ตรงนี้ผมมีอยู่ 3 เม็ดนะ ก็ตอนนี้ราคาขึ้นนะครับ ราคาสูงสุดคือ 2.7 เพื่อนๆจะตั้งราคาก็ได้นะครับ ก็คือจะโดนภาษีด้วยนะ อันนี้ผมได้ 8 ใช่ปะแต่จะโดนหักนู่นหักนี่นะครับ เหลือ 2 7 7.2 นะครับ ทางที่ดีเนี่ย ผมเห็นในเรื่องของข้อมูลต่างประเทศเขาบอกเราอย่ามาขายบ่อยๆนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะเล่นหรือว่าขายทุกวันเนี่ย มันจะเสียในเรื่องของตัวภาษีเยอะมากนะครับ เพื่อนดูครับที่ผมเสียเนี่ยเสียไป 0.8 เลยนะ ก็ถือว่าหนักนะครับแปลว่าเราเก็บสัก10 เม็ดแล้วก็ค่อยเอามาขายก็ได้นะตอนนี้ผมก็ได้ตกอยู่ที่วันละ2เม็ดนะครับวันละ2เม็ดเพราะว่าในแปลงของผมมันมีทั้งหมด2อันนั่นเองนะครับ แป๊บนึงนะดูผิด ได้เม็ดเดียวได้เม็ดเดียวนะครับได้เม็ดเดียวแต่อันนี้ผมมี2อันไอตัวของ Sunstone นะครับได้เม็ดเดียวก็ ประมาณสัก5เม็ดก็ได้นะครับปรับเป็น5เม็ดก็คือ5วันแล้วก็มาขายอะไรเงี้ยนะทำไมผมดูผิดวะมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมดูผิดตรงที่ว่าผมเอามาอัปเกรดด้วยแหละนะครับอ่ะก็อันนี้เดี๋ยวขายเพื่อนๆดูนะครับแล้วทีนี้เราก็กดไป ก็ตอนนี้ผมตั้งในเรื่องของตัวทองขายอยู่นะครับเห็นปะก็ราคา rate ตามปกตินะครับคนก็ถ้าใครที่เห็นเขาก็มากดซื้อได้12เม็ดอะไรเงี้ยแป๊บเดียวก็ออกครับไม่นานนะครับไม่นานเพราะเกมนี้ทรัพยากรต่างๆมันใช้เยอะ เสร็จแล้วนะครับทีนี้ในเรื่องของการถอนนะการถอนเกมนี้ง่ายมากนะครับเพื่อนๆเลเวล5แล้วก็ไป land นะครับกอบบินกดตรงแผนที่นะไปตรง land goblin เลยนะครับอันล่างสุดเลยนะมันก็จะเป็น land แต่ก่อนเนี่ยไอ้ตรงฟังก์ชันตรงเนี้ยนะครับคนจะเอาพวกทรัพยากรมาขายตรงนี้กันเพราะว่าในตลาดไม่มีคนซื้อไงเฮ้ยมาขายในนี้ดีกว่าเนี่ยเราก็ทองมาขายในนี้ได้นะครับถ้าเราเอาทองมาขายในนี้ขั้นต่ำคือ100นะครับแล้วก็ตกก้อนเนี่ยตกต่อก้อนนะจะอยู่ที่ 1.0 นะครับเอ้ยแป๊บนึงนะเราต้องไปเช็คตลาดแล้วนะครับ ทองมาตรงนี้มันเท่าไหร่ 1.4 นะแปลว่าเรามาขายในเกมเนี่ยราคาถูกกว่านะครับบางคนก็แบบไปดักซื้อนะครับไปดักซื้อในตลาดแบบบางคนตั้งผิดแล้วก็มาขายในเกมอันนี้คือเราการันตีได้ตัวของซันเฟอร์เลยนะเพื่อนๆนะแต่มันมีแค่ sell นะครับไม่มีซื้อนะแล้วก็ อัปเดตนะครับมีเวลาในเรื่องของการอัปเดตด้วยตรงนี้ก็ไอ้กราฟเขียวเนี่ยก็คือเหรียญมันขึ้นนะครับเกมมันก็จะปรับมันจะปรับตามนี้เลยมันจะไม่ค่อยห่างกับตัวของตลาดนะครับการขายนอกมากมากกว่านั่นเอง โอเคนะครับตอนนี้คือถ้าสังเกตจริงๆเหรียญผมมีอยู่3จริงๆมี3เหรียญนี่ก็ถอนได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองถอน3เหรียญให้ทุกคนดูเลยนะครับ กดไปที่ Ronin Wallet นะครับตอนนี้คือ เกมนะครับราคาเหรียญก็ค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็อยู่ในตัวของ Sunflower Land ด้วยตัวของ Sunflower Land เนี่ยมีตัวของโรนินมาด้วยนะครับมาเกี่ยวข้องด้วยมันเลยทำให้ตัวเกมเนี่ยแล้วก็มีคนมาสนใจเยอะนะครับ โอเคนะครับกดถอนเลยปกติเลยนะครับที่เคยถอนนะ แต่ผมมี5นะครับrefresh โอเคนะครับ กดไป โอเคนะครับแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง ตรงนี้จะมีเสียค่าแก๊สนิดหน่อยนะครับในการเสียก็อันนี้คือการถอนเลยเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเรากด refresh ดูนะ โอเคนะครับเราได้มาแล้วเห็นปะ แล้วตอนนี้ตลาดแดงนะครับ <laughs> แดงฉ่ำนะเดี๋ยวเราไปดูราคา ตัวของเหรียญกันนะครับตอนนี้เหรียญเป็นยังไงบ้างเอาเข้ามาพิกเซลเฉย Sunflowerland นะครับก็ยังเขียวอยู่นะ อ๋อมันแดงเพราะว่า ตอนนี้คือตลาดนะครับมันร่วงไงมันนับแบบถ้าเราดู7วันเนี่ยราคาเหรียญขึ้นมา 4.86 นะครับแต่ต่อวันเนี่ยที่ผมได้เนี่ยมันก็ถือว่าได้เยอะนะเพื่อนๆแต่รายได้เนี่ยผมยังไม่สรุปให้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมน่าจะทำคอนเทนต์แล้วก็อัปเกรดไปก่อนนะเพราะว่ามันมีอะไรให้ทำเยอะนะครับส่วนตัวผมอยากให้มันไปสุดก่อนนะครับจะได้แจกแจงในเรื่องของตัวละครแล้วก็ในเรื่องของ เลเวลนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะแต่ถ้าถามว่า timing ตอนนี้เล่นได้ยังหาเงินได้ยังหาเงินได้แล้วนะครับใครที่อยู่ในใครที่ยังไม่ได้เป็น member เพื่อนๆก็สมัคร member ได้นะครับสมัคร member แล้วก็มาพูดคุยนะครับแล้วก็บอกในเรื่องของแบบทุนว่าแบบมาเล่นเกมนี้เรามีเท่านี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับมันขึ้นอยู่กับทรัพยากรเงินในกระเป๋าเพื่อนๆเลยนะครับมาเล่นเกมนี้นะยิ่งเลเวลเยอะเรายิ่งได้ในเรื่องของตัวทรัพยากรที่เยอะนะครับพอหลังๆเนี่ยเรามีน้ำมันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีตัวของ sunstone เยอะขึ้นนะครับเพราะว่า sunstone เนี่ยสำคัญมากในการเล่นสายเหมืองนะเพราะเราสามารถเอาไป ซื้อนะครับ ซื้อแร่ทองได้นะครับหลักๆตอนนี้ผมว่า timing ของตัวเกมเนี่ยเขาก็วางแผนมาหมดแล้วเนาะ คือถ้าใครอยากไปเร็วอ่ะถามว่าไปได้ไหมไปได้นะเพื่อนๆก็คือทุนนิยมอ่ะระบบทุนนิยมนะครับเนี่ยสามารถมา craft เนี่ยได้นะครับเพราะว่าพอเราอัพไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับตัวของ sunstone มันก็จะเยอะขึ้นลองเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้า มันใช้เวลา3วันนะไม่มีลดเวลาด้วยนะครับ แต่จริงๆผมว่ามันน่าจะมีลดเวลาแหละแต่ผมน่าจะยังไม่เจอในเรื่องของเอา NFT มาลดเวลาอะไรเงี้ยนะไอเรื่อง buff ต่างๆเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกละกันก็ไอตรงเนี้ยนะครับครับมานะครับใช้10แปลว่าตอนนี้ของผมมา3วันจะได้2ก้อนถ้าเอานะจุดปัจจุบันตอนนี้นะที่ผมมีอยู่2ก้อนนั่นเองนะครับ3วันได้2ก้อนก็15วันใช่ปะเดือนหนึ่งผมจะได้ทองเนี่ย2ก้อนอะไรเงี้ยครับมันก็ถือว่าค่อนข้างที่ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ ช้าครับอยากจะซื้อเลยอ่ะมันไม่มีขายถ้าแม่งซื้อได้ผมว่าคนน่าจะมากดซื้อตรงนี้ มากด craft อ่ะ ครับอันนู้นอันนี้นะครับอันนี้ก็จะตก20นะครับแต่จริงๆเพื่อนๆนับดูดีๆแล้วนะครับมันก็เพื่อนๆก็ต้อง weight ในเรื่องของตัวการลงทุนดีๆนะครับต้องทำในเรื่องของรายรับรายจ่ายดีนะเพราะเกมนี้มันเติมจุกจิกนะครับเริ่มแรกๆอ่ะใครเล่นอ่ะจะไม่ค่อยจะงงในเรื่องของตัวระบบนะครับแต่พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเข้าใจระบบดีนะตรงนี้ก็สามารถใช้เหรียญซันเฟอร์ซื้อได้แต่ผมว่าน่าจะซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้นะหรือว่าเงินผมไม่พอก็ไม่รู้นะครับก็ใช้110นะครับเพื่อที่จะได้1เม็ดก็คืออันนี้จะได้อาทิตย์ละ1เม็ดนะเพราะว่ามันรีทุกอาทิตย์ มันเป็น week ไงเมื่อกี้ไม่เขียน week นะครับเราซื้อมา3อันแล้วก็มารับตรงนี้นะครับก็มา exchange ตรงนี้เลย3ผมว่าแร่นี้แม่งน่าจะอันนี้เนาะน่าจะมีขุดเนาะแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับ น่าสนใจแล้วก็อื่นๆยังไม่อัปเดตขึ้นมา ประมาณนี้เลยนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวของ Sunflower Land ก็หวังว่านะครับเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ เพื่อนๆนะครับชอบกันนี่ไงเพื่อนๆไก่ผมมาพอดีเลย กดไป มันอยากให้รูปพอดีนะครับนี่อีก12ชั่วโมง กินเปลืองมากนะครับกินเป็นตัวของไอ้นี่แหละ แต่ไม่แน่พรุ่งนี้ผมว่าผมน่าจะขายทิ้งให้หมดนะครับ ขายไม่ได้ ขายทิ้งก็ไม่ได้แม่งนี่นะครับมันต้องเลเวล10อ่ะ ก็เลี้ยงมันไปก่อนแล้วกันเลเวล10ขายทิ้งนะครับขาดทุนนะเนี่ย ขาดทุนคอย <laughs> แต่จริงๆถามว่าผลผลิตมันได้เท่าไหร่มันก็ได้ตามที่มันได้แหละนะครับแต่มันเล่นไม่ได้จริงเพื่อนมันเปลือง ก็ไปเล่นสาย เหมืองนะครับสายเหมืองแล้วก็สายปลูกนะแล้วก็ปลูกนี้ก็แนะนำว่าให้ปลูกเป็น ขอไอตัวนี้ก็ได้นะครับ22ชั่วโมงเพราะมันใช้เวลา1วันพอดีเราจะใช้เวลาน้อยกับเกมมากครับทองแล้วก็มาเข้ามาขุดหินอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจสำหรับตัวของเกมนี้นะครับก็หวังว่า เพื่อนๆนะครับจะได้แนวทางที่ดีนะ <laughs> วันนี้ก็มาถอนนะครับระบบถอนง่ายผมชอบมากนะครับระบบอะไรถอนอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมมาพยายามหาระบบเกมแบบนี้มา เล่นมากนะครับแบบลงทุนง่ายถอนง่ายไม่ต้องซับซ้อนนะครับไม่ต้องมีอะไร ให้เราคิดเยอะนะครับเพียงแค่ทำพัฒนาเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนี้ก็การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับเพื่อนๆก็ต้อง วัดน้ำหนักดีๆนะครับว่าเพื่อนๆไหวเท่าไหร่หรือว่ายังไงแต่ถ้าใครแบบเล่นตัวคนเดียวไม่มีเพื่อนคุยนะครับก็เข้ามาคุยใน Discord ได้สุดท้ายนี้ผมขอฝาก Discord ของตัวของ Sunflowerland นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาประกาศมาแล้วนะครับ1คนต่อ1 Account นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับมีครอบครัวแนะนำว่าก็ใช้ซิมปกตินะใช้ซิมปกตินะครับตรงนี้ไม่โดนแบนได้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย มันมีคนที่เขาไปถามแล้วว่าเล่นได้กี่จอเนี้ยนะครับตัวของ dev ก็เลยทำไอ้ตัวนี้ขึ้นมาก็ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับ ของผมเองนะครับของผมเองเพราะว่าตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยมันเล่นหลายจอได้หรือเปล่าแต่ถามว่าเกมนี้แบนโหดไหมแบนโหดนะเพื่อนๆแบนโหดแล้วปลดไม่ได้นะครับถ้าเขาตรวจสอบเจอนะแต่ถ้าใครที่จะใช้ตัวของการเปลี่ยน IP เน็ตหรือว่าอะไรเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเกมมันก็ไม่ได้ fix อะไรขนาดนั้นเขา fix แค่ว่า ตัวของ IP เน็ตนะครับอยากให้เล่นแค่อันเดียวอะไรเงี้ยนะครับอย่าโลภมากเลยมั้งถ้าเราแปลตรงนี้นะ อย่าโลภมากจนเป็นกอบบินที่ดีอะไรเงี้ย <laughs> จริงๆมันจะโลภยังไงนะเพื่อนๆเอาจริงๆนะครับเพื่อนๆหลายตัวแม่งไม่เหมาะเลยเอาจริงๆเพราะว่าเพื่อนๆลองคิดสภาพนะกว่าเราจะอัพมาเนี่ยเราหมดไปเยอะมากนะครับเราเอาเงินไปทำอีกตัวนึงอ่ะผมว่าเรามาเติมอีกตัวนึง มันพอๆกับทำอีกตัวนึงแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะครับไม่ต้องไปเหนื่อยสลับจอไม่ต้องไปเหนื่อยโดนเสี่ยงโดนแบนใช่ปะ นะครับทำตัวเดียวเนี่ยเพราะว่าเงินที่เราเอาไปลงอ่ะเรามาลงต่อเนี่ยมันก็พอๆกันนะครับรายได้มันขึ้นอยู่กับแลนที่มันจะไปต่อก็หวังว่าจะมีสติ นะครับมีสติแล้วก็มีสตังค์นะครับอย่าไปทำแบบนั้นนะเพราะว่าประกาศมาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมบ๊ายบายจ้า